ดูดวงชาวราศีพฤษภ พ้นวันที่ 12 พฤศจิกา บาปที่ทำกับเรา มันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว ปัญหาต่างๆที่ใครทำกับคุณอย่างเจ็บแสบ ตกตำแหน่งเจ้ากรรมนายเวร คนที่ทำต้องเป็นเจ้ากรรมนายเวรแน่นอน ผมเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาให้วางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคต The Lover ตกตำแหน่งในดวงชะตาดวงชะตานี้จะยิ่งใหญ่เกรียงไกรจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสม ดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชคครับผมการเก็บเกี่ยวผลผลิตนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาแปลว่าบาปที่ใครกระทำกับคุณเนี่ยครับผมไม่ส่งผลกระทบใดๆทั้งสิ้นกับตัวเขาณเวลานี้ แต่ไม่นานไม่ช้านะผมจะได้เจอเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆนะผมที่ใครบางคนที่เข้ามากลั่นแกล้งยื้อแย่งแก่งแย่งชิงดีกรรมกำลังจะส่งผลแต่ว่าเมื่อถึงเวลาก่อนณเวลานี้ยังมีเรื่องราวต่างๆที่เกิดความแช่มชื่นกับตัวเขาอยู่บ้าง แต่ยังไงไม่นานไม่ช้านะครับดวงชะตาของชาวราศีพฤษภก็จะเกิดความมั่นคงมากขึ้น ครับดวงชะตานี้จะมีเกณฑ์ชะตาชิงไหวชิงพริบมีเกณฑ์ชะตาการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพดุบาย บังเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภ เก็บเกี่ยวผลผลิตนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา นกน้อยนำพาซึ่งข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น The Moon มนต์เสน่ห์จันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น นับสองถ้วยทองโอกาสทองเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย ท่านจะได้รับข่าวดีในเมื่อราชสีห์มานอนซบตักครับผมเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่บังเกิดขึ้นในดวงชะตา ครับผมท่านจะเกิดความมั่นคงมั่งคั่งและร่ำรวยเมื่อถึงเวลา บาปที่ส่งผลให้กับคุณนะผมจะนำพาซึ่งความประสมเร็จนะผมก็บ่งบอกได้เลยว่าใครบางคนทำกับคุณอย่างเจ็บปวดรวดร้าวยิ่งดี นะผมจะทำให้ท่านรู้สึกฮึกเหิมมากขึ้น จะนำพาซึ่งความสำเร็จมาสู่ตัวท่านนะผมถ้าไม่เจ็บจะเก่งเหรอครับนะผมถ้าไม่ปวดนะผมจะอดทนอดกลั้นได้ขนาดนี้เหรอ อัศวินขี่ม้าถือดาบถึงเวลาเอาคืนนะผมศัตรูหมู่มารจะพังพินาศผลวันที่12พฤศจิกายนนะผมดวงชะตาของท่านจะเริ่มตกตำแหน่งครอบครัว ครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองให้ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน กล้าที่จะพัฒนาอย่างตั้งมั่นเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร หมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดจัดหนักจัดเต็มมีดดาบปักลงกลางใจ กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว ครับผมเตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์รวยโชคเพราะดวงนี้ทำตามแบบแผนกฎบ้านกฎเมืองกฎสวรรค์กฎนรกทำตามมาแบบแผนมานานแล้ว ครับผมเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่บังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านจะรู้สึกฮึกเหิมขึ้นมา ครับผมเพราะว่าเราทำถูกต้อง ครับถูกแบบแผนประเพณี อัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทองแปลว่าท่านจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคล Eight of Pentacles บังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนามีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่าย ดวงชะตานี้จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าไม่มีสิทธิ์เลือกมากเท่าไหร่นัก ในหัวคิดแต่เรื่องเงินในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินครับผมในช่วงชะตาเพราะฉะนั้นในช่วงนี้คิดเยอะไปหน่อย จะปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันเหมือนบีบดาบครับผมให้ต่อสู้อย่างเต็มกำลัง ซ้ายสามดาบขวาสามดาบเหมือนโดนบีบบังคับให้มีเรื่องราวต่างๆให้เกิดขึ้น ครับผมเราไปทำอะไรให้เขาหรือยังไงครับเขาถึงตามล้างตามผ่านเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวครับครับศัตรูเดี๋ยวจะเกิดผลโทษของเขาแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ท้ายคลิปรับฟังดวงชะตาชาวราศีพฤษภจะเกิดอะไรบ้าง
ทุลชะตาชาวราศีพฤษภประจำเดือนนี้ พลังแห่งการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกคน เดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจมากสำหรับคุณ เพราะพลังของจักรวาลกำลังผลักดันให้คุณก้าวออกจากกรอบเดิมๆที่คุ้นเคย แม้ว่าพฤษภจะเป็นราศีที่ชอบความมั่นคง รักความสบาย และไม่ค่อยชอบการเปลี่ยนแปลง แต่เดือนนี้กลับเป็นช่วงที่คุณจะรู้สึกว่ามีพลังบางอย่างกระตุ้นให้คุณอยากลองสิ่งใหม่ๆ อยากท้าทายตัวเอง และพร้อมที่จะเดินไปข้างหน้ามากขึ้น โดยรวมแล้ว เดือนนี้เป็นช่วงของการเติบโต การเรียนรู้ และการค้นพบศักยภาพใหม่ๆ ของตัวเอง ด้านการงานก้าวข้ามความกลัวและโชว์ศักยภาพ เดือนนี้ด้านการงานของชาวพฤษภเต็มไปด้วยโอกาสที่น่าตื่นเต้น แต่ก็มาพร้อมกับความท้าทายที่ต้องใช้ความกล้าหาญเช่นกัน คุณอาจจะได้รับมอบหมายงานที่ยากขึ้น หรือได้รับโอกาสที่ต้องใช้ทักษะที่คุณยังไม่ค่อยมั่นใจ ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเป็นพนักงานออฟฟิศ คุณอาจถูกเลือกให้ไปนำเสนองานต่อหน้าผู้บริหารระดับสูง หรือไปประชุมกับลูกค้าใหญ่ที่คุณเคยกลัวว่าจะทำไม่ได้ หรือถ้าคุณเป็นฟรีแลนซ์ คุณอาจได้รับเสนอโปรเจกต์ที่ใหญ่กว่าที่เคยทำ มีค่าตอบแทนสูงขึ้น แต่ก็ต้องใช้เวลาและความพยายามมากขึ้นด้วย ในช่วงสัปดาห์แรกของเดือน คุณอาจจะรู้สึกกังวลและไม่แน่ใจว่าจะรับงานนั้นดีหรือไม่ ความคิดแบบ ฉันทำได้จริงเหรอ หรือมันเสี่ยงไปไหม อาจจะวนเวียนอยู่ในหัวตลอดเวลา แต่นี่คือจุดที่คุณต้องเชื่อมั่นในตัวเอง เพราะความจริงแล้วคุณมีความสามารถมากกว่าที่คิด แค่ให้โอกาสตัวเองได้ลองผิดลองถูก หากคุณกล้าที่จะรับงานที่ท้าทายเหล่านี้ คุณจะพบว่าผลลัพธ์ที่ออกมานั้นดีเกินคาด เพื่อนร่วมงานและหัวหน้าจะประทับใจในความสามารถของคุณ และนี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการก้าวหน้าในอาชีพการงานของคุณก็เป็นได้ สำหรับคนที่กำลังคิดจะเปลี่ยนงานหรือเริ่มต้นธุรกิจของตัวเอง เดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดี คุณจะมีความชัดเจนมากขึ้นว่าคุณอยากทำอะไรจริง ๆ และจะเริ่มเห็นทางออก หรือโอกาสใหม่ๆที่เหมาะกับคุณ อาจจะมีคนแนะนำตำแหน่งงานดีๆ ให้ หรือมีโอกาสได้พูดคุยกับคนที่ทำธุรกิจที่คุณสนใจอยู่ อย่าปล่อยโอกาสเหล่านี้หลุดลอยไป จงเก็บเกี่ยวข้อมูล สร้างเครือข่ายและเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลง อย่างไรก็ตาม มีบางช่วงในเดือนนี้ที่คุณอาจจะรู้สึกเครียดหรือเหนื่อยล้า โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนเพราะงานอาจจะเยอะขึ้น หรือมีปัญหาเล็กๆ น้อยๆ เกิดขึ้น เช่น ระบบคอมพิวเตอร์ล่ม เอกสารหาย หรือทีมงานสื่อสารกันผิดพลาด สิ่งสำคัญคือต้องใจเย็น อย่าปล่อยให้ปัญหาเล็กๆ มากระทบกับจิตใจจนเครียดหนัก ให้มองว่านี่เป็นแค่อุปสรรคชั่วคราว และทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ ถ้าคุณจัดการอารมณ์ของตัวเองได้ดี เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณโชว์ฝีมือ และสร้างความประทับใจให้กับคนรอบข้างได้อย่างเต็มที่ที ด้านการเงิน รายรับเพิ่มแต่ต้องวางแผน ด้านการเงินของชาวพฤษภในเดือนนี้มีแนวโน้มที่ดีขึ้น โดยเฉพาะสำหรับคนที่ทำงานหนัก และพยายามสร้างรายได้เพิ่มเติม คุณอาจจะได้รับโบนัส ได้ค่าคอมมิชชั่น หรือได้เงินพิเศษจากงานที่ทำเพิ่ม หรือบางคนอาจจะมีรายได้จากการขายของออนไลน์ การทำงานพาร์ทไทม์หรือจากการลงทุนที่เริ่มให้ผลตอบแทนกลับมา ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเคยลงทุนซื้อหุ้น หรือทำกองทุนไว้ บางกองอาจจะให้ผลตอบแทนที่น่าพอใจในช่วงนี้ หรือถ้าคุณมีงานรับเหมาหรือขายสินค้า คุณอาจจะได้ลูกค้าใหม่ที่ซื้อเยอะ หรือได้ออเดอร์ใหญ่เข้ามา แต่ในขณะเดียวกัน เดือนนี้ก็เป็นช่วงที่คุณต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายให้ดีด้วยนะ เพราะมีแนวโน้มที่คุณจะใช้เงินมากขึ้นโดยไม่รู้ตัว โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับความสบาย ความสุข หรือการซื้อของที่ชอบ ชาวพฤษภเป็นคนที่ชอบของดีๆ ของมีคุณภาพและชอบทำให้ชีวิตตัวเองสบายและมีความสุข เดี๋ยวนี้คุณอาจจะรู้สึกอยากซื้อเสื้อผ้าตัวใหม่ อยากซื้อของแต่งบ้าน อยากไปทานอาหารดังๆ หรือไปนวดสปาผ่อนคลาย สิ่งเหล่านี้ไม่ผิดและคุณก็สมควรได้รับรางวัลกับตัวเองบ้าง แต่ควรจะทำอย่างมีสติและพอดี ลองนึกภาพว่าคุณไปช้อปปิ้งที่ห้าง แล้วเห็นกระเป๋าใบหนึ่งสวยๆ ราคาแพงหน่อย แต่ก็ชอบมาก คุณอาจจะคิดในใจว่า เดือนนี้ได้เงินเพิ่ม ซื้อได้ละ แล้วก็ซื้อไปโดยไม่คิดมาก แต่หลังจากนั้นอาจจะนึกขึ้นได้ว่ามีค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ที่ต้องจ่ายด้วย เช่น บัตรเครดิต ค่าผ่อนรถ หรือค่าทำบุตรทำให้เงินตึงในช่วงปลายเดือน ดังนั้นก่อนจะตัดสินใจซื้อของราคาแพง ให้หยุดคิดสักครู่ว่า ของนี้จำเป็นจริง ๆ หรือเปล่า และถ้าซื้อแล้วจะมีเงินพอใช้จ่ายในเรื่องอื่นไหม นอกจากนี้เดือนนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการวางแผนการเงินระยะยาว คุณควรจะนั่งทบทวนว่าตัวเองมีเป้าหมายทางการเงินอะไรบ้าง เช่น อยากซื้อบ้าน อยากมีเงินก้อนสำหรับกรณีฉุกเฉิน หรืออยากเก็บเงินไปเที่ยว แล้วเริ่มวางแผนอย่างจริงจัง อาจจะหาช่องทางลงทุนใหม่ๆ เปิดบัญชีออมทรัพย์เพิ่ม หรือตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออก หากคุณเริ่มวางแผนตั้งแต่ตอนนี้ ในอนาคตคุณจะมีความมั่นคงทางการเงินมากขึ้นแน่นอน สำหรับคนที่มีหนี้สิน เดือนนี้ให้ความสำคัญกับการชำระหนี้ให้มากขึ้น อย่าปล่อยให้หนี้สะสมจนควบคุมไม่ได้ ถ้ามีเงินเหลือจากรายได้พิเศษในเดือนนี้ ให้เอาไปจ่ายหนี้ก่อน อย่าเอาไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ถึงแม้จะดูไม่สนุกเท่ากับการใช้เงินซื้อของที่ชอบ แต่การปลอดหนี้จะทำให้คุณมีความสุข และหายใจโล่งมากกว่าในระยะยาว ความรัก คนโสด โอกาสมาพร้อมกับความกล้าหาญ สำหรับชาวพฤษภที่ยังโสดอยู่ เดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นมากเลย เพราะคุณจะมีโอกาสได้พบปะผู้คนใหม่ๆ และอาจจะได้เจอคนที่น่าสนใจด้วย ไม่ว่าจะเป็นคนที่เจอในที่ทำงาน ในงานสังสรรค์ เพื่อแนะนำให้รู้จัก หรือแม้แต่กระทั่งคนที่เจอในแอป dating คนที่คุณจะพบเจอในเดือนนี้มักจะเป็นคนที่มีเสน่ห์พูดจาเก่ง มีความมั่นใจและอาจจะมีอาชีพหรือผลงานที่น่าประทับใจ อย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญคือ คุณต้องกล้าที่จะก้าวออกจากโซน comfort และเปิดใจให้กับความสัมพันธ์ใหม่ๆ ชาวพฤษภบางคนมีนิสัยที่ค่อนข้างระมัดระวังและชอบความปลอดภัย จึงมักจะไม่ค่อยกล้าเข้าหาคนใหม่ หรือลังเลที่จะตอบรับความรู้สึกของใครบางคน โดยเฉพาะถ้าคนคนนั้นดูแตกต่างจากคนที่เคยเดทมาก่อน แต่เดือนนี้ให้ลองเปิดใจดู ลองให้โอกาสตัวเองได้รู้จักคนใหม่ๆ โดยไม่ต้องรีบตัดสิน ตัวอย่าง เช่น ถ้าคุณไปงานเลี้ยงของบริษัท หรือของเพื่อน และมีคนมาทักคุณหรือชวนคุยด้วย อย่าไปนั่งเก็บตัวหรือเล่นแต่โทรศัพท์ ลองพูดคุยกับเขาดู ถามไถ่เรื่องราวของเขาและเล่าเรื่องของตัวเองบ้าง บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนดี น่าสนใจ และอาจจะเกิดความรู้สึกพิเศษขึ้นมาก็ได้ หรือถ้าเพื่อนชวนไปหาคนไหนสักคน แม้คุณจะไม่ค่อยมั่นใจ ลองไปเจอดูสักครั้ง เพราะบางทีความรักก็เริ่มต้นจากการยอมลองสิ่งใหม่ ๆ นั่นเอง ในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือน พลังความรักของคุณจะแรงขึ้นเรื่อยๆ คุณจะรู้สึกว่าตัวเองมีเสน่ห์ มีความมั่นใจและน่าดึงดูดมากขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมาก เพราะเมื่อคุณรู้สึกดีกับตัวเอง คนอื่นก็จะรู้สึกถึงพลังนั้นและอยากใกล้ชิดกับคุณมากขึ้นด้วย อาจจะมีคนสารภาพรักกับคุณ หรือมีคนที่คุณแอบชอบอยู่เริ่มให้ความสนใจคุณมากขึ้น ถ้าถึงจุดนี้อย่าลืมที่จะแสดงความรู้สึกของตัวเองออกมาด้วยนะ อย่าไปนิ่งเฉยจนเขาเข้าใจผิดว่าคุณไม่สนใจ สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังคือ อย่าไปรีบร้อนหรือคาดหวังมากเกินไปในช่วงแรก ให้เวลากับความสัมพันธ์ได้พัฒนาไปอย่างธรรมชาติ ไม่ต้องเร่งให้เขาตัดสินใจหรือให้คำมั่นสัญญาอะไรเร็วเกินไป แค่เพลิดเพลินกับช่วงเวลาที่ได้ทำความรู้จักกัน และดูว่าเขาเป็นคนที่เหมาะกับคุณจริง ๆ หรือเปล่า ความรัก คนมีคู่ ความเข้าใจและความอดทน สำหรับชาวพฤษภที่มีคู่อยู่แล้ว เดือนนี้ความสัมพันธ์ของคุณจะค่อนข้างผันผวนนิดหนึ่ง บางวันอาจจะหวานชื่นและอบอุ่นมาก แต่บางวันก็อาจจะมีเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้รู้สึกหงุดหงิดเลยไม่พอใจกัน สาเหตุหลักมาจากว่าทั้งคุณและคู่ของคุณอาจจะยุ่งกับเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวมากขึ้น จึงมีเวลาให้กันน้อยลง และเมื่อมีเวลาอยู่ด้วยกันก็อาจจะเหนื่อยล้า จึงไม่ค่อยมีพลังที่จะคุยกัน หรือทำกิจกรรมร่วมกัน ตัวอย่างเช่น คุณอาจจะกลับบ้านดึกเพราะทำงานหนัก แล้วคู่ของคุณก็ทำงานหนักเช่นกัน พอได้เจอกันตอนกลางคืนทั้งคู่ก็เหนื่อยๆไม่มีแรงจะคุยกันมาก หรืออาจจะคุยแต่เรื่องงาน เรื่องปัญหาทำให้บรรยากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หรือบางทีคุณอาจจะอยากให้เขามาช่วยทำงานบ้าน แต่เขากลับนอนเล่นโทรศัพท์ทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด หรือคุณอาจจะอยากให้เขาฟังเรื่องที่คุณเครียด แต่เขากลับดูไม่ค่อยสนใจ หรือรับฟังอย่างไม่ตั้งใจ สิ่งสำคัญในเดือนนี้คือการสื่อสารและความเข้าใจกัน ถ้ามีอะไรไม่พอใจ อย่าเก็บไว้ในใจจนสะสมเป็นปัญหาใหญ่ ลองพูดคุยกันอย่างสงบ บอกกันตรงๆว่าคุณรู้สึกอย่างไร คุณต้องการอะไร แต่อย่าใช้น้ำเสียงโทษหรือตำหนิ ให้พูดในแบบที่แสดงความรู้สึกของตัวเอง เช่น ช่วงนี้รู้สึกเหนื่อยมาก อยากให้เธอช่วยเหลือหน่อย แทนที่จะพูดว่าทำไมเธอไม่ช่วยทำอะไรเลย เพราะการพูดแบบแรกจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกเข้าใจและอยากช่วยมากกว่า นอกจากนี้แม้จะยุ่งแค่ไหนก็พยายามหาเวลาให้กัน ไม่จำเป็นต้องเป็นเวลานานหรือทำอะไรใหญ่โต แค่นั่งทานข้าวด้วยกันโดยไม่เล่นโทรศัพท์ นั่งดูหนังด้วยกันก่อนนอน หรือจับมือเดินเล่นในสวนสักครึ่งชั่วโมง ก็ช่วยให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้นมากที คุณภาพของเวลาที่อยู่ด้วยกันสำคัญกว่าปริมาณ อีกสิ่งหนึ่งที่ควรทำคือการแสดงความขอบคุณกัน พยายามมองหาสิ่งดีๆ ที่คู่ของคุณทำให้ และบอกเขาว่าคุณเห็นและชื่นชม บางทีแค่ประโยคง่ายๆว่า ขอบคุณที่ช่วยทำเรื่องนี้นะ หรือขอบคุณที่อยู่เคียงข้างเสมอ ก็สามารถทำให้อีกฝ่ายรู้สึกดีและอยากทำดีต่อคุณมากขึ้นด้วย ในช่วงปลายเดือนบรรยากาศจะดีขึ้นเรื่อยๆ คุณและคู่ของคุณจะเริ่มเข้าใจกันมากขึ้น และอาจจะมีโอกาสได้ไปทำกิจกรรมร่วมกันที่สนุกสนุกๆเช่น ไปทานอาหารร้านใหม่ ไปดูหนัง ไปเที่ยวสั้นๆ หรือแค่อยู่บ้านทำอะไรเล่นๆด้วยกัน สิ่งเหล่านี้จะช่วยเติมพลังให้กับความสัมพันธ์ และทำให้ทั้งคู่รู้สึกใกล้ชิดกันมากขึ้น สำหรับคู่ที่กำลังคิดจะก้าวรุไปสู่ความจริงจังมากขึ้น เช่น หมั้นแต่งงานหรือย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกัน เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะคุยกันเรื่องนี้ อย่าลังเล ให้พูดคุยกันอย่างจริงจังว่าทั้งคู่ต้องการอะไร มีแผนอย่างไร และจะเดินไปข้างหน้าด้วยกันอย่างไร หากทั้งคู่พร้อมใจกัน ก็เริ่มวางแผนได้เลย เพราะช่วงนี้เหมาะสำหรับการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญในชีวิต สรุป เดือนนี้เป็นเดือน
ดวงชะตาชาวราศีพฤษภประจำเดือนนี้ เดือนนี้สำหรับชาวราศีพฤษภถือเป็นช่วงเวลาที่พลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงกำลังไหลเวียนเข้ามาอย่างชัดเจน ท้องฟ้าส่งสัญญาณบอกให้คุณเตรียมพร้อมรับมือกับความเคลื่อนไหวใหม่ๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้น แม้ว่าคุณจะเป็นคนที่รักความมั่นคง และไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงมากนัก แต่บางครั้งการก้าวออกจากเขตปลอดภัย ก็เป็นสิ่งจำเป็นเพื่อการเติบโตที่ยิ่งใหญ่กว่า ด้านการงานก้าวสำคัญที่ต้องตัดสินใจ ในด้านการงานของเดือนนี้ คุณจะพบว่าตัวเองกำลังยืนอยู่ที่จุดแยกทางสำคัญ พลังงานจากท้องฟ้ากำลังผลักดันให้คุณต้องตัดสินใจเลือกทิศทางใหม่ บางคนอาจได้รับข้อเสนองานใหม่ที่น่าสนใจ แต่ต้องแลกมาด้วยการละทิ้งความสบายใจที่มีอยู่ในปัจจุบัน หรือบางคนอาจต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานอย่างมีนัยสำคัญ ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณทำงานในสายงานที่เกี่ยวข้องกับการขาย คุณอาจถูกมอบหมายให้ดูแลกลุ่มลูกค้าใหม่ที่ท้าทายกว่าเดิม หรือถ้าคุณทำงานประจำในออฟฟิศอาจมีโอกาสย้ายแผนก หรือเปลี่ยนตำแหน่งงานที่ต้องใช้ทักษะที่คุณยังไม่คุ้นเคยมากนัก สิ่งสำคัญคืออย่ากลัวที่จะออกจากกรอบเดิมๆ เพราะช่วงนี้เหมาะมากกับการเรียนรู้สิ่งใหม่ และพัฒนาศักยภาพของตัวเอง ช่วงกลางเดือนจะเป็นช่วงที่คุณต้องใช้ความอดทนและความมุ่งมั่นอย่างมาก อาจมีงานที่ซับซ้อนเข้ามาพร้อมกันหลายอย่างทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยและเครียด แต่อย่าท้อแท้ เพราะนี่คือช่วงทดสอบที่จะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น ลองจัดลำดับความสำคัญของงานให้ดีทำทีละอย่างอย่างตั้งใจ และอย่าลืมขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานเมื่อจำเป็น การทำงานเป็นทีมจะช่วยคุณผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้อย่างราบรื่น สำหรับคนที่กำลังมองหางานใหม่ หรือคิดเปลี่ยนงาน เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดี โดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์ที่ 2 และ 3 ของเดือน จะมีโอกาสทางที่น่าสนใจเข้ามา แต่คุณต้องตัดสินใจอย่างรอบคอบ อย่าเพิ่งรีบร้อนตอบตกลงทันที ให้เวลาตัวเองพิจารณาข้อดีข้อเสียอย่างถี่ถ้วน โดยเฉพาะเรื่องสภาพแวดล้อมการทำงาน วัฒนธรรมองค์กร และโอกาสในการเติบโตในระยะยาว ด้านการเงิน บริหารจัดการอย่างชาญฉลาด ด้านการเงินของเดือนนี้ ชาวราศีพฤษภต้องระมัดระวังในการใช้จ่ายอย่างมาก พลังงานบ่งบอกว่าจะมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น อาจเป็นเรื่องของการซ่อมแซมบ้าน รถยนต์เสีย หรือค่ารักษาพยาบาลฉุกเฉิน สิ่งเหล่านี้จะทำให้เงินออกไปมากกว่าที่วางแผนไว้ ดังนั้นการมีเงินสำรองไว้ใช้ในยามฉุกเฉินจึงเป็นเรื่องสำคัญมาก ช่วงต้นเดือน คุณอาจรู้สึกอยากใช้จ่ายเงินกับสิ่งที่ทำให้ตัวเองมีความสุข เช่น ของแต่งบ้าน เสื้อผ้า หรือแกดจิตใหม่ๆ แต่ลองชะลอไว้สักหน่อย เพราะช่วงกลางถึงปลายเดือน คุณจะต้องการเงินก้อนนั้นมากกว่า ถ้าจะซื้ออะไรให้คิดก่อนว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นจริง ๆ หรือแค่ความต้องการชั่วครั้งชั่วคราว การฝึกคิดทบทวนก่อนจ่ายเงิน จะช่วยให้คุณมีเงินเหลือไว้ใช้ในเวลาที่สำคัญกว่า สำหรับคนที่มีรายได้ประจำ เดือนนี้ควรทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ชัดเจน จดบันทึกทุกบาททุกสตางค์ที่ใช้ไป เพื่อให้เห็นภาพรวมว่าเงินของคุณไปอยู่ที่ไหนบ้าง และมีส่วนไหนที่สามารถลดค่าใช้จ่ายลงได้บ้าง ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณพบว่าค่าอาหารนอกบ้านสูงเกินไป ลองหันมาทำอาหารกินเองบ้าง นอกจากจะประหยัดเงินแล้ว ยังดีต่อสุขภาพอีกด้วย หรือถ้าค่าใช้จ่ายในการช้อปปิ้งออนไลน์สูง ลองยกเลิกการติดตามร้านค้าบางร้านในโซเชียลมีเดีย เพื่อลดแรงจูงใจในการซื้อของที่ไม่จำเป็น ในด้านการลงทุน เดือนนี้ไม่ใช่เวลาที่เหมาะกับการเสี่ยงสูง ถ้าคุณมีเงินก้อนอยู่ ควรเก็บไว้ในรูปแบบที่มั่นคงปลอดภัย เช่น เงินฝากประจำ หรือกองทุนที่มีความเสี่ยงต่ำ อย่าเพิ่งรีบเร่งหาผลตอบแทนสูง เพราะพลังงานบอกว่าการรักษาเงินต้นไว้ให้ปลอดภัยสำคัญกว่าในช่วงนี้ รอจังหวะที่เหมาะสมในเดือนหน้าค่อยมาพิจารณาการลงทุนใหม่จะดีกว่า อย่างไรก็ตาม มีข่าวดีสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือมีงานข้างนอก เพราะจะมีโอกาสได้รับรายได้พิเศษจากการทำงานโปรเจกต์เล็ก ๆ หรือได้รับคอมมิชชั่นจากการแนะนำลูกค้า พลังงานสนับสนุนให้คุณขยายเครือข่ายทางธุรกิจ เปิดรับโอกาสใหม่ๆ และอย่าลืมสายรักษาสัมพันธ์ที่ดีกับคู่ค้าและลูกค้าเก่า เพราะพวกเขาอาจนำโอกาสทองมาให้คุณก็เป็นได้ ด้านความรัก ความจริงใจคือกุญแจสำคัญสำหรับคนโสด ชาวราศีพฤษภที่ยังโสดอยู่ เดือนนี้ดวงดาวส่งพลังด้านความรักมาให้อย่างอบอุ่น คุณจะพบว่าตัวเองมีเสน่ห์ดึงดูดคนรอบข้างมากขึ้น โดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์แรก อาจมีคนมาทักทาย หรือแสดงความสนใจในตัวคุณมากขึ้นกว่าปกติ แต่สิ่งสำคัญคือ คุณต้องเปิดใจรับและกล้าที่จะแสดงตัวตนที่แท้จริงออกมา ช่วงนี้เหมาะมากกับการออกไปพบปะผู้คนใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการไปงานสังสรรค์ของเพื่อน เข้าร่วมกิจกรรมกลุ่ม หรือลองใช้แอปหาคู่ ถ้าคุณเคยคิดจะลองแต่ยังไม่กล้า เดือนนี้ถือเป็นเวลาที่ดี ตัวอย่างเช่น ถ้าเพื่อนชวนไปงานวันเกิด แม้คุณจะไม่รู้จักคนในงานมากนัก ก็ควรไป เพราะอาจเป็นที่ที่คุณจะได้พบกับคนที่ถูกใจก็เป็นได้ หรือถ้าที่ทำงานมีกิจกรรมสันทนาการ อย่าปฏิเสธ ไปร่วมสนุกดูสิ โอกาสดีๆ อาจรออยู่ตรงนั้นก็ได้สำหรับคนที่มีคนที่สนใจอยู่แล้ว เดือนนี้เป็นเวลาที่ดีในการเปิดเผยความรู้สึก อย่าเก็บงำไว้ในใจคนเดียว ลองหาโอกาสคุยกันตามลำพัง ชวนไปทานข้าวหรือดูหนัง แล้วค่อยๆ สื่อสารความรู้สึกของคุณออกไป ไม่จำเป็นต้องบอกรักแบบชัดเจนทันที แต่เริ่มจากการให้เขารู้สึกว่าคุณใส่ใจและอยากรู้จักเขามากขึ้น พลังงานด้านการสื่อสารของคุณช่วงนี้ดีมากทำให้สิ่งที่คุณพูดออกไป ฟังดูจริงใจและน่าเชื่อถือ แต่อย่าวางตัวนะครับ อย่าเพิ่งรีบร้อนสรุปความสัมพันธ์เร็วเกินไป ใช้เวลาทำความรู้จักกันให้ดี สังเกตพฤติกรรม ฟังสิ่งที่เขาพูด และดูว่าเขาปฏิบัติตัวอย่างไรเมื่ออยู่กับคนอื่น ความรักที่แท้จริง ต้องสร้างบนรากฐานของความเข้าใจและความไว้วางใจ ไม่ใช่แค่ความรู้สึกชั่ววูบ อย่าตัดสินคนจากครั้งแรกที่พบเพียงอย่างเดียว ให้โอกาสทั้งตัวเองและอีกฝ่ายได้เรียนรู้กันมากขึ้นเรื่อยๆ สำหรับคนมีคู่ ชาวราศีพฤษภที่มีคู่แล้ว เดือนนี้ความสัมพันธ์ของคุณจะถูกทดสอบในแง่ของการสื่อสารและความเข้าใจกัน อาจมีประเด็นเล็กๆ น้อยๆ ที่สะสมมานาน เริ่มโผล่ขึ้นมาให้เห็น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนิสัยที่แตกต่างกัน การใช้เวลาร่วมกันที่ลดน้อยลง หรือความคาดหวังที่ไม่ตรงกัน สิ่งสำคัญคือ อย่าปล่อยให้ปัญหาเล็กๆ กลายเป็นเรื่องใหญ่ ควรหาเวลาคุยกันอย่างตรงไปตรงมา ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณรู้สึกว่าคู่ของคุณใช้โทรศัพท์มากเกินไปเวลาอยู่ด้วยกัน อย่าเก็บความรู้สึกไว้จนหงุดหงิด ลองบอกเขาด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน ว่าคุณอยากได้เวลาที่มีคุณภาพร่วมกัน อยากคุยกันและทำกิจกรรมร่วมกันมากขึ้น หรือถ้าคู่ของคุณบ่นอะไรบางอย่าง อย่าเพิ่งรีบโต้เถียงหรือป้องกันตัวทันที ลองฟังให้จบก่อนว่า เขากำลังรู้สึกอย่างไรบ้าง แล้วค่อยมาหาทางออกด้วยกัน ช่วงกลางเดือนอาจมีความตึงเครียดนิดหน่อย เพราะทั้งสองฝ่ายต่างมีเรื่องยุ่งในชีวิต งานเยอะหรือเครียดเรื่องอื่นๆทำให้อารมณ์เปลี่ยนแปลงง่าย และอาจมีการทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆ แต่อย่ากังวลไปนะครับ เพราะนี่เป็นแค่ช่วงชั่วคราว สิ่งที่ควรทำคือให้พื้นที่กันและกัน เข้าใจว่าแต่ละคนกำลังเผชิญปัญหาของตัวเอง และพร้อมที่จะสนับสนุนกันเมื่อจำเป็น บางครั้งแค่การถามว่า เป็นอย่างไรบ้าง หรือมีอะไรให้ช่วยไหม ก็ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกอบอุ่นใจได้แล้ว สำหรับคู่รักที่กำลังคิดจะก้าวไปสู่ขั้นต่อไป เช่น มั่น แต่งงาน หรือย้ายเข้าอยู่ด้วยกัน เดือนนี้เป็นเวลาที่ดีในการคุยกันอย่างจริงจังเกี่ยวกับอนาคต พูดคุยเรื่องเป้าหมายชีวิต ค่านิยม การเงินและแผนครอบครัว เพื่อให้แน่ใจว่าทั้งสองมีวิสัยทัศน์ที่สอดคล้องกัน การวางแผนร่วมกันจะทำให้ความสัมพันธ์แข็งแกร่งและมั่นคงยิ่งขึ้น